หมดเลย อีพ่ออีแม่ ตกใจหมดเลย กินอะ เห็นไหม ถามว่าลงอยู่ไหม ก็ลงอยู่นะคะ ฝั่งนี้เห็นไหม แต่ว่าอายไม่มี ก็พาทุกคนมา เอ้ย ทั้งแก้มแตกทั้งไห้เลยนี่ จนน้ำตาสิเป็นสายเลือดละอายนะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาทะเลอีกแล้วนะคะ อยากหาผัก เอาไปแกงอ่อม น้ำไม่ลงหรอก ไม้เซลฟี่ก็ไม่ได้เอามานะ วันนี้มาแบบ ไม้เซลฟี่ยังบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ เก็บเอาผักชีก่อนเถอะเด้อสะ ได้มาแล้วจ้ะ มีไก่อยู่เฮือนเนาะ นี่ โอ้ย หนาวแท้เด้ อีพ่ออีแม่เอ้ยเนาะ เฮาเอาอันอ่อนๆ มันเด้อจ้ะเด้อ อันแก่มัน เราก็ขี้เกียจเคี้ยวไง เอาไปกินดิบบ่แซ่บเลยจ้ะ ผักนี่มันแข็ง ต้องเอาไปแกง เอาไปแกงเท่านั้นนะ เอ้ย มาแล้วก็ได้หาแนวกอกแนวกินพี่น้อง อยู่เฮือนมันก็ส่ำหั้นแหละ อยู่บ้านมันก็ส่ำอยู่บ้าน อยู่นี่ออกมาก็ได้กิน อย่างน้อยเพื่อมีแบบว่าหอยพัดมาเนาะ น้ำบ่ลง แต่ว่าหอยพัดบัดพอนะ ได้เก็บหอย หอยอะไรอะ หอยแมลงภู่ เอ้ย เห็นไหม สวยมากเลยนะ กำลังออกเต็มเลยจ้ะ ผักชีลาวฝรั่ง สรุปแล้วอยากเป็นผักชีลาวหรืออยากเป็นผักชีฝรั่ง ลำอยากเป็นหมดสอง โอ้ย หนาวหนาวหนาว บ่ได้เอาเกิบบูทมาพร้อมมื้อนี้นะ เอาของลงจากรถจะล้างรถ ว้าย หนาว หนาวแท้วะ หนาวขนาดพี่น้อง โอ้ย แฮ่งฮกแฮ่งงาม ผักนี่ก็ได้เด้อ เปิดจ้ะ กำลังออกเต็มเลย ผักชนิดนี้นะ ไปอ่อมใส่ไก่ ใส่หมู แซ่บคือเก่า มาดูก่อนนะคะว่า มันมีหอยพัดขึ้นมาไหมวันนี้ เมื่อกี้นี้ก็ได้หอยผักชีแล้วก็พอ ทะเลมันจะบอกเธอว่าสู้ๆ หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวหนาว เดินมานี่เด้อ มีไหม ยังไม่มีเลยนะ มันลงบ่หลายพี่น้องเอ้ย คือบ่ลงเลยแหละ เดี๋ยวไอสิเดินไปเบิ่งอีกจักหน่อย ถ้าบ่มีก็สิไปจอดอยู่สวนสา สวนสาถ้าเดินแน่กะ เขาเรียกว่าอะไรนะ บ่มีเกิบบูทเลยไหมทุกคน มันก็สิเปียก แล้วเพื่อสิขับรถฮอดเฮือน วันนี้ไม่มีหอยพัดขึ้นมาจริงเหรอ เป็นไปได้เหรอ ฝนตกรินๆ หนาวมากเลย โอ้ ตายตายตาย หนาวแท้พี่น้อง หนาวปานนี้กะ ถามเจ้าของเลย วันนี้นะ ไม่ได้อะไรจริงๆ นะทุกคน หรือว่ามันยังบ่พัดมาบ่ เบิ่งนี่บ่มีหยังเลยไหม หอยแมลงภู่ไม่ตกถึงเราเลย ไม่มีจ้าวันนี้ อันนี้คืออะไรอะ ไม่มี ไม่มี เห็นไหม โอ้ ความคิดของอายนะ อายคิดว่าเขาจะพัดเอาหอยขึ้นมาทุกวัน บ่แม่นนะจ๊ะ ไม่มีเลยวันนี้ แม้แต่จุ่มเดียวยังบ่มีนะ เอา มีอยู่อันเดียวนี่ เห็นปะ แต่กลัวมันเน่า นี่แบบนี้เราบ่เก็บเลยจ้ะ เพราะว่าอาจจะแบบอันนี้นานแล้ว ไม่ค่อยจะชัดนะคะ บ่มีแนวเซ็ตเสื้อ เซ็ตก็เป็นคือจังใดบ่รู้จ้ะ เดี๋ยวสักพักอายก็กลับแล้วนะคะ หนาว หนาวมากเลย แล้วก็ไม่มีใครเลยนะ นอกจากอายคนเดียว เฮ้ย อันนี้สวยจังเลยอะ ฝั่งนี้เยอะเลยสาหร่ายที่อายกินอะ เห็นไหม นี่ ตรงนี้สวยมากเลย ไปทุกคน เดี๋ยวก็จะเดินกลับแล้วนะ ไม่ไหว น้ำทะเลก็ถามว่าลงอยู่ไหม ก็ลงอยู่นะคะ ฝั่งนี้เห็นไหม แต่ว่าอายไม่มีรองเท้าบูท เพราะว่าถ้าเท้าไอเดิน ถ้าเท้าไอโดนน้ำอย่างเงี้ย มีสิทธิ์แข็งนะคะ ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยง ไป ขึ้นดีกว่าทุกคน ขึ้นนะคะ กลับบ้านแล้วไม่ไหว เดี๋ยวไปหาอะไรกินที่บ้านดีกว่า คือมันหนาวมากนะคะ โอ้ดูนี่สิ การกัดเซาะ การกัดเซาะของน้ำนะคะ มีอะไรให้เรากินไหมอ้าวตกใจหมดเลย อีพ่ออีแม่ ตกใจหมดเลย หนาวไม่ไหว มีแต่พ่ออีดีเลยเป็นบ้า อยู่นี่ ไม่เห็นฝรั่งจักคนเลย เขาหนาว เขาไม่ได้เป็นบ้าคือเฮา ไปจ้ะ ไปทางไหนดี ไปทางนี้แหละ ไป จะเป็นบ้านที่แบบว่า มันจะเป็นบ้าน ให้เช่านะคะ อันนี้ อาทิตย์ละประมาณ300 ยูโรนะคะ แต่ว่าให้เอา ผ้าเช็ดตัวหรือว่า ผ้าปูที่นอน หมอน ปลอกหมอนมาเองค่ะ เออนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ เก็บค่ะ คิดว่าตัวเองมาถูกทาง สุดท้าย ก็ได้ลงทะเลอีก บ่เคยขึ้นมาทางนี้อย่า สลอสแหละบัดนี้ บ่ไหวแห้งหนาวป้าจับเลยคนแห้งสัตว์โอ้ย หนาวมากนะทุกคนนะ ถ้าเป็นบ้าบ่ เฮ็ดหยังของอายนี่ แค่อยากได้ยินคำว่าสู้ๆจากทะเลฉันต้อง มาลำบากขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ถามเจ้าของอะนะ แค่อยากได้ยินคำว่าสู้ สู้ ฉันต้องแข็งขนาดนี้เลยเหรอทุกคน บ้าไปแล้วนะ แต่ก็ดีนะ มันทำให้สุขภาพเราแข็งแรง เดินบ้างเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นทางนี้แล้วกัน เห็นไหมเรามาดูเราคิดว่าเราจะได้หอย แมลงภู่ ไม่ได้นะคะทุกคนวันนี้มันไม่พัดขึ้นมาให้เลยแม้แต่ เขาเรียกอะไรนะขยอมขยำเดียวอ่ะไม่มีนะคะ ผักชี แค่ผักชี กล้องก็จะมัวๆหน่อยนะเช็ดยังไงก็ไม่แห้งเพราะฝนรินปล่อยๆ ไปทุกคนโอ้ยนี่ไง โอ้ยมันพัดมาถึงนี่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  เฮ้ยพอได้เก็บอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ยได้อยู่ พัดมันพึ่ง ทุกคนมันพัดขึ้นสูง มันพัดขึ้นสูงสิ ไม่ได้อยู่นะ ได้ไหมอะ โอ้ย ได้บ่ละ ได้บ่ โอ้ยมีแต่แบบว่า อันที่ไม่ได้ติดมาก้อนหินเราไม่เก็บนะ เสียงเน่า แรกๆใช่ไหมบอกว่า มันไม่พัดขึ้นแต่ที่ไหนได้ มันพัดขึ้นแบบตรงสูง ตรงนี้ มีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าน้อยก็ไม่เอา หนึ่งอัน สอง เยอะอยู่นะ ว่ามันพัดขึ้นสูงมากเลยรอบนี้วันนี้ แต่ก็ไม่พอกินอยู่ดีไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ให้ดู ส่วนมากแล้วจะเป็นอันที่แบบว่า หลุดมา จากหินแล้วอย่างนี้มันเน่าไอ้ก็จะไม่เอาไป โอ้ยตรงนี้เยอะเลย โอ้ย แต่ว่า เห็นไหม โอ้ยทุกคน เฮ้ยหรือว่ามันพัดมาตั้งแต่ตอนไหน เห็นจ๊ะ นี่ก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวสำรวจก่อน ว่ามันพอกินไหม ถ้าไม่พอก็ไม่เอา พอกินบ่อยจนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อิ่มก็ว่าได้เนาะนี่เห็นไหมทุกคนจ๊ะ นี่เห็นไหม พอดีกินเลยนะเนี่ย ถ้าสิว่าไปเนาะเก็บอีหลีนี่ก็พอกินเลยนี่ นี่ กลับไปเก็บไหมทุกคน พัดขึ้นมาสูงเลยนะคะ โอ้เยอะอยู่ นี่เห็นไหม แต่ว่าวันนี้ฟิลไม่อยากกินนะคะ แค่อยากมาเดิน เฉยๆไอก็กำลังจะเดินกลับนะคะทุกคน บ้านหลังนี้ สำหรับขาย เหมาะเจาะมากเลยนะคะ นี่ แต่ว่า ต้องจอดรถไว้ข้างนอกอย่างนั้นนะ เพราะว่าเขาห้ามเอาเข้า เหมาะเจาะมาก กลับบ้านก่อนค่ะ คือมันหนาวมากแบบไม่ไหว ขนาดว่าไม่ได้ลงทะเลนะ มือยังแข็งเลยทุกคน ไอมีเรื่องเล่าให้ฟัง ไผสิว่าไอ บ่ดีก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่ก็อยากระบาย เพราะว่าหนึ่งคือไอก็เข้าใจแหละ บางคนก็บอกว่าเออพ่อใหญ่เราป่วยนะคะ จะไปถือสาแกแกป่วย อายก็บ่ได้อยากถือสาดอกพี่น้อง แต่มัน ถ้าถามว่าอายสิถิ่มแล้วบ่ อายบ่ถิ่มดอกพี่น้องจ๋า ซึ่งสิ่งที่อายเจอเนี่ย ถามว่ามันหนักหนาสาหัสไหม ก็ไม่หนักหนาสาหัสเนาะ แต่ว่าอายก็ มื้อนี้นะ อายไห้จนบ่มีน้ำตา พี่น้องก็ยังสิเห็นว่าตาอายก็ยังแดงอยู่เนาะนี่เนาะ แต่มาทะเลมา เพื่อที่สิแบบว่า ระงับอารมณ์เจ้าของเลยนะ แบบว่าบ่อยากให้มันแบบ เขาเอิ้นหยัง บ่อยากให้มันเบิ่งบ่ดีอะนะ นี่ก็จอดอยู่ มาจากทะเลก็มาจอดห้างนะคะ อายสิไปซื้อเนื้องัว อายอยากเอาไปเฮ็ดส้ม เรื่องที่อายเล่าเนี่ยเนาะ เคยบอกแหละ หลายคนก็สิเห็นใจพ่อใหญ่อาจสิมากกว่าเห็นใจอาย เพราะว่าอายเป็นคนธรรมดา ซึ่งอาการของพ่อใหญ่นี่ถ้าถามว่ามันมีตลอดบ่ บ่มีทิชชู่พร้อมเลยพี่น้องเอ้ย ขี้มูกกะตันดัง ไห้หมดมื้อมื้อนี้แหละ อายเสียใจพี่น้อง ซึ่งเวลาที่เราขึ้นมาพี่ย่อยอะ เราเคยบอกว่าเราบ่รู้ว่าเจ้าของผิด คำว่าขอโทษเนี่ยจะไม่มีนะคะทุกคน มันจะไม่มี เรื่องทุกเรื่อง ลาวสิบ่ติว่าเจ้าของผิดหมดเลยนะคะ ทุกอย่าง แกสิบ่ได้ว่าว่าลาวผิด ลาวสิติแต่ว่าอายจะเป็นคนผิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันขึ้นแบบนี้ ลาวก็บ่ได้คิดว่า ความดันขึ้นนี่เป็นเพราะว่าฉันน่ะเป็นคนเว้าแบบนี้ แล้วบัดนี้น่ะ อายก็ถาม แล้วมันเฮ็ดให้ลาวตอบบ่ได้ มันขึ้นแบบนี้ ลาวสิติใส่อายหมดเลย แล้วคำถามที่แบบว่ามัน อายรู้สึกว่ามันบ่แฟร์สำหรับอายที่อายบอกว่า ลาวบอกว่า อายน่ะสามารถฆ่าเราได้เลยได้แบบนี้ ก็คือถ้าสมมติว่าอายถามหยังลาวแบบนี้ ลาวตอบบ่ได้แบบนี้ ก็คือเป็นการที่แบบว่าอายฆ่าลาวแบบนี้ มันแฟร์เหรอพี่น้อง ในความรู้สึกของอายนะ อายรู้สึกบ่ได้สบายใจ บ่ได้ดีเลยนะ ที่ลาวบอกว่า เธอสามารถฆ่าฉันได้ตลอดเวลาเลยนะ แล้วอายก็มาย้อนถามเจ้าของว่า อายเฮ็ดอีหยังอะนะ อายเฮ็ดอีหยัง ทั้งๆ ที่เรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นการที่ลาวเว้า แล้วอายก็ถามหั้นนะ แค่หั้นเลยก็เฮ็ดให้ความดันขึ้น แล้วลาวก็ติแต่ใส่อายทุกอย่างเลย แล้วทีนี้การที่อายดูแลลาวนี่ อายบ่ได้หวังอีหยังตอบแทนเลยเด้อพี่น้องจ๋า ก็พี่น้องเห็นนั่นแหละ อายก็อยู่ไป ย้อนหยัง ย้อนว่าลาวน่ะมีบุญคุณกับอายนะ 2-3 มื้อแล้วลาวใส่อาย ใส่อายเทื่อใด ไล่แต่อายกลับไทย แบบนี้นะทุกคน ไล่แต่อายกลับไทยแบบนี้ อายบอกว่า เธอเฮ็ดแบบนี้ ฉันบ่โอเคได๋ เธอบ่โอเคก็กลับไทยแบบนี้ ซึ่งอายได้ยินตลอดเลย ไล่อาย อายมาอยู่นี่ 3 เดือน ไล่อายกลับไทยแล้วสี่เทื่อพี่น้อง แล้วทีนี้อะ มันหนักไปกว่านั้น อายน่ะ ມື້ກ່ອນເນາະ ໄປຮັບນ້ອງສາວລາວ ອ້າຍນະຢາກໃຫ້ລາວຕັ້ງ ອ້າຍຊິເວົ້າ ບໍ່ເວົ້າເປັນພາສາອັງກິດເດີ້ ຈພອ ເນາະ ດຽວລາວຊິຮູ້ວ່າອ້າຍເວົ້າເລື່ອງຫຍັງນະ. ກ່ອນທີ່ຊິອອກໄປຮັບນ້ອງລາວ ເພາະວ່າຖ້າສົມມຸດວ່າອ້າຍຖາມລາວດູໆ ດູໆ ແບບນີ້ກໍເປັນການທີ່ລາວຂຶ້ນຢູ່ໃນລົດອີກແບບນີ້ນະ ໃຫ້ຕັ້ງມັນກໍບໍ່ໄດ້ຍາກ. ລາວບອກວ່າລາວຕັ້ງຢູ່ໃນໂທລະສັບ ແລະໂທລະສັບມັນຢູ່ຂ້າງໃຕ້ນີ້ ອ້າຍແນມບໍ່ສະດວກ ຈະຕັ້ງໃນຈໍມໍນິເຕີຫຼືຫຍັງນີ້ ອ້າຍເຫັນແບບນີ້ນະ ຄວາມໝາຍຂອງອ້າຍນະ. ອ້າຍລະບອກວ່າເປັນຫຍັງເທີຄືບໍ່ຕັ້ງ ອ້າຍຕັ້ງຄຳຖາມແຄ່ນີ້ເອງໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຕັ້ງ? ເພາະວ່າເພິ່ນແລກໆລາວບອກວ່າ ດຽວຄ່ອຍຕັ້ງກໍໄດ້ ເພາະວ່າຖ້າພໍ່ໃຫຍ່ລາວຕັ້ງຢູ່ໃນລົດນີ້ ຖ້າລາວຕັ້ງບໍ່ໄດ້ລາວຊິສັ່ນພີ່ນ້ອງ ແລະລາອ້າຍນະຄິດວ່າຖ້າສົມມຸດຄວາມດັນລາວຂຶ້ນໃນລົດນີ້ ອ້າຍຊິເຮັດຈັ່ງໃດ? ເຂົ້າໃຈບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເລື່ອງມັນບໍ່ແມ່ນເລື່ອງໃຫຍ່ດອກ. ແລ້ວທີນີ້ລາວຊິສັ່ນອະນະພີ່ນ້ອງ ລາວຊິສັ່ນອີ່ຫຼີໃດ໋ ສັ່ນຈົນອ້າຍຄິດວ່າຖ້າຄວາມດັນມັນຂຶ້ນແລ້ວມັນຢູ່ໃນຖະໜົນ ອ້າຍຊິເຮັດຈັ່ງໃດ? ອ້າຍກໍເລີຍຢາກຫຼີກບັນຫາໂຕນັ້ນ ໃຫ້ຕັ້ງກ່ອນຈັ່ງໄປ. ເປັນຫຍັງເທີກໍເວົ້າດຸແທ້? ເທີເຮັດໃຫ້ฉัນຄວາມດັນຂຶ້ນອີກແລ້ວ. ເວົ້າໃສ່ອ້າຍແບບ ອ້າຍລະບອກວ່າ ฉัນບໍ່ໂອເຄໄດ໋ ແບບນີ້ฉัນບໍ່ໂອເຄ ฉัນບອກບໍ່ໄດ້ຫຼືບໍ່ ທັງໆທີ່ອ້າຍບອກວ່າ ອ້າຍນະຢາກໃຫ້ລາວຕັ້ງກ່ອນ ໜຶ່ງຄືອ້າຍກໍບໍ່ຕ້ອງຖາມວ່າໄປທາງໃດ ລ້ຽວຊ້າຍລ້ຽວຂວາ ແບບນີ້ນະ. ຖ້າສົມມຸດອ້າຍຖາມກໍວ່າໃຫ້ອາຍອີກ ສະຫຼຸບແລ້ວອ້າຍຢູ່ນີ້ນີ້ ອ້າຍຢູ່ເພື່ອຜິດ ແລ້ວກໍເພື່ອຂ້າລາວ ນີ້ຄືສິ່ງທີ່ອ້າຍໄດ້ຮັບພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວທີນີ້ອ້າຍບອກໂອເຄ ອ້າຍບອກທີນີ້ ອ້າຍບອກນີ້ເພາະວ່າຫຍັງ? ອ້າຍຢ້ານຄວາມດັນຂຶ້ນ. ນີ້ເດ້ ฉัນມີແນວພົ່ນ ແນວພົ່ນປາກຫັ້ນນະ ແນວພົ່ນກໍຄືແນວພົ່ນພີ່ນ້ອງ ໃນຄວາມໝາຍຂອງອ້າຍນະ. ແຕ່ວ່າອ້າຍແຄ່ຢາກໃຫ້ລາວຕັ້ງ ລາວຂຶ້ນໃສ່ອ້າຍ ເທີນີ້ຕ້ອງການຂ້າฉัນອີ່ຫຼີໄດ໋ ອ້າຍວ່າລະ ເທີຢາກເມືອບໍ່? ອ້າຍກໍອົດ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເນາະ ມັນດຸເຂົ້າດຸເຂົ້ານະທຸກຄົນ ມັນບໍ່ແມ່ນແຄ່ສີ່ຫ້າເທື່ອ ມັນຫຼາຍກວ່ານັ້ນ. ມື້ນີ້ກໍເລື່ອງບໍ່ເປັນເລື່ອງນະຄະ ເລື່ອງລາວເວົ້າອີ່ຫຍັງວະ ຈັກອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງນີ້ແຫຼະ. ອ້າຍລາວບອກວ່າ ໂອເຄ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ມື້ນັ້ນມື້ນີ້ ອີ່ຫຍັງປະມານເທົ່ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວລາວເວົ້າອີ່ຫຍັງທຳນອງແບບວ່າລາວບໍ່ໄດ້ເຄຍອ້າຍໝົດທຸກຢ່າງແຫຼະ. ແລ້ວຂຶ້ນໃສ່ອ້າຍອີກ ຂຶ້ນໃສ່ອ້າຍ ອ້າຍລາວບອກວ່າ ອ້າວ ບັດນີ້ນະ ເຈົ້າຕ້ອງບອກອ້າຍໄດ້ວ່າຄຳໃດອ້າຍເວົ້າໄດ້ແນ່ ຖາມໄດ້ແນ່ ອ້າຍຈັ່ງໄດ້ເຮັດຖືກແບບນີ້ທຸກຄົນ. ສຸດທ້າຍລົງເອີຍດ້ວຍການທີ່ວ່າ ເທີບໍ່ໂອເຄບໍ ເມືອໄທເດີ້. ອາລົມອ້າຍກໍຂຶ້ນດ້ວຍຄວາມທີ່ອ້າຍກໍກົດດັນມາດຸມາຫຼາຍນະ ອ້າຍກໍເລີຍບອກວ່າ ໂອເຄ ໃຫ້ເມືອກໍເມືອ. ອ້າຍກໍເລີຍຖາມພີ່ນ້ອງວ່າ ຖ້າອ້າຍ บ่ได้แบบเบิ่งพ่อใหญ่จนสุดท้ายนี่พี่น้องสิเครียดอายบ่แบบนี้นะ อายเลยบอกว่า ถ้าเธอให้เมือ ฉันก็สิเมือ แต่ว่าฉันขอ คืออายบอกแหละ ฉันขอเว้ากับพี่น้องเธอ เว้ากับลูกเธอเด้อ ว่าเหตุผลเหตุผลนี่ หนึ่งเลย เธอก็บอกว่าฉันอยู่กับเธอนี่ ฉันสามารถฆ่าเธอได้เลย แบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นพี่น้อง พี่น้องโอเคบ่ ถ้าคนคนหนึ่งอ่ะจะจบชีวิตกับการที่เขาถามแล้วเขาตอบบ่ได้อ่ะ เออ นั่นแหละค่ะ อายก็บอกว่าอายอยากไปเว้ากับน้องลาว ถ้าสมมติลาวให้เมืออีหลี อายอยากอธิบายว่า เออ น้อง พี่เธออะ เขาบ่มีความสุขกับฉัน ความดันขึ้น เขาก็บอกแต่ว่าฉันน่ะสิฆ่าเขาทางอ้อม อย่างแบบนี้ มันแฟร์บ่ ถ้าสมมติว่าฉันสิเมือหรือว่าอย่างแบบนี้ อายก็อยากเว้ากับลูกกับน้องลาวหั้นนะ อายก็ขออนุญาตปิดคอมเมนต์อยู่ดีแหละทุกคนเนาะ อายขออนุญาตปิดคอมเมนต์ แต่อายก็อยากระบาย มื้อนี้อายก็เลยอด คืออายผิดหมดอะนะทุกคน อายเฮ็ดหยังอายก็ผิดหมด อายก็เลยบอกโอเค เมือก็เมือ อายบอกแบบนี้เลยนะ เปลี่ยนตั๋วเลย เปลี่ยนตั๋วให้อายเลย อายบอกแบบนี้ เพราะว่าอายอดทนมา ใช้คำว่าอดทนบ่ แม่น สิ่งที่พี่น้องเห็นน่ะ 10-20 นาทีน่ะ มันมื้อหนึ่งมัน 24 ชั่วโมงเนาะ แค่พี่น้องเฮ็ดแค่ 40 นาทีอะ แค่หั้นแหละจ้ะ หลังจากนั้นอายเจอหยังแน่ พี่น้องก็บ่รู้เนาะ คนที่สิกระหน่ำอาย อายก็ยอมรับ แต่ว่าคืออายบอกแหละ ถ้าบ่ได้เจอกับอายก็คงสิบ่รู้อะนะ อายก็เข้าใจว่าพ่อใหญ่ลาวป่วยนะน้องอาย เออ อายเข้าใจนะคะ แต่เป็นหยังต้องแบบ เป็นแบบนี้อะนะ เธอฆ่าฉัน ซึ่งการฆ่าคนนี่ ถ้ามื้อหนึ่งลาวช็อกอีหลีน่ะ ลาวก็สิ บ่แม่นลาวดอก ความคิดของอาย มันก็อยู่ในหัวของอายอยู่แล้วว่าลาวว่าอายฆ่าลาวน่ะ อายก็คิดว่า เออ ที่ลาวไปนี่ อายฆ่าลาวแม่นบ่ แบบนี้ มันก็อยู่ในหัวอาย ซึ่งมันเป็นคำเว้าจากลาวอะนะ อายก็เลยบอกว่า โอเค ในเมื่อเธอให้เมือ เธอเลือกแล้วนะ อายว่าจังนี้ ก็เปลี่ยนตั๋วให้อายเลย อายว่าจังนี้เด้อพี่น้อง ถ้าสมมติว่าลาวเปลี่ยนอีหลี อายก็บ่ให้เปลี่ยนดอกพี่น้อง แต่ว่าความที่อายก็อารมณ์ขึ้นคือกัน ผิดหมดน่ะ เฮ็ดหยังก็ผิด ผิด ผิด เออ แล้วทีนี้มีการบอกว่า บัดสุดท้าย เธอก็สิทิ้งฉันไป เห็นบ่ เธอก็อยากเมือบ้านเธอ เธอก็ฮู้อยู่ว่าฉันขับรถบ่ได้ ฉันอยู่ผู้เดียวบ่ได้ เธอก็ทิ้งฉันไป ทั้งๆ ที่อ้ายบ่ได้เอ่ยเด้พี่น้อง ลาวเป็นคนให้อ้ายเมือนะ แต่อ้ายเลยบอกว่า เอ่ยชื่อลาว อ้ายเลยบอกว่า พ่อใหญ่เนาะ ถ้าสมมุติว่ามื้อที่เจ้าเฮ็ดผิดน่ะ เจ้าบอกว่า ขอโทษเด้อนาง กลับไป เมือเฮือนโตพู้น โตบ่มีความสุข โตเมือเลยนี่ อีหยังอ้ายน่ะ ฟังแล้วสิดูดี สิมีความสุขกว่า อ้ายถามลาว แล้วลาวบอกว่า ฉันก็คิดว่าเธอบ่มีความสุขกับฉัน เธออยากเมือก็เมือ เอา แล้วอ้ายบอกว่า เวลาที่อ้ายให้เปลี่ยนตัวอีหลีเด้ แล้วเป็นหยัง คือว่าแบบว่า บ่ได้มีไผฮักฉันจั่งนั้นจั่งนี้ อ้ายเลยบอกว่า เธอน่ะเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะ อ้ายอยู่กับเธอเนี่ย อ้ายอยู่เพราะว่าอ้ายอะมาเบิ่งเจ้าอีหลี ดูแลเจ้าอีหลี อ้ายบ่ได้เคยถามเจ้าเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องเงินเดือนเรื่องหยังเลย เจ้าน่ะสมควรที่สิพอใจนะ อ้ายก็บอกแบบนี้นะพี่น้อง เจ้าสมควรที่สิพอใจนะ อ้ายบ่เคยถามเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอิหยังเลย อ้ายดูแลก็ดูแล อ้ายไม่ได้บอกว่า เอามาแม่เงินเดือนหรือว่าหยัง อ้ายก็เว้าระบายไปเลยพี่น้อง เพิ่นก็บอก เออ ก็แม่นเนาะ อ้ายเลยบอกว่า บัดสุดท้ายลาวบอกว่า ถ้าเธอบอกว่าขอโทษฉันน่ะ ฉันสิรู้สึกฉันดีใจแฮงนะ แต่เธอบ่เคยติว่าเจ้าของผิดสักอย่างเลย อ้ายก็เลยถามว่า เธอไปเบิ่งเด้อมื้อนี้น่ะ สิ่งที่เธอเว้าไปน่ะ ฉันหรือเธอกันแน่ที่ผิด ลาวก็บอกว่า เออ ฉันผิด ฉันขอโทษแล้วกัน เฮ็ด ขอโทษแล้วกัน เธอจั่งได้ดีใจ แบบนี้เมื่อเว้าประชดไป พ่อใหญ่คนที่เป็นตาแพง คนที่เป็นตาฮักอะ หายไปหลายพี่น้อง ตั้งแต่ลาวบ่สำบายมานี่ อ้ายก็บ่รู้ว่าพี่น้องสิกระหน่ำอ้ายจั่งใดนะคะทุกคน แต่อ้ายก็อยากระบาย อ้ายไห้จนอ้ายเจ็บหมดนี่ เห็นบ่นี่ ขนาดว่ามันมืดเด้ อ้ายเจ็บหมด ตำนี้เจ็บตาจนดงจนแดง อ้ายเสียใจแฮงอะทุกคน อ้ายเสียใจในสิ่งที่แบบว่าอ้ายสิฆ่าลาวทางอ้อมแบบนี้นะ บ่พอใจก็ไล่แต่อ้ายเมือเฮือนแบบนี้นะ บางเทื่ออ้ายตั้งคำถามว่าอ้ายสิทนเพื่ออิหยังแบบนี้ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้กะ อ้ายสิบอกลูกลาวบ่ บอกน้องลาวบ่ว่า เออ อ้ายเธอไล่ฉันเมือเด้อ อย่าให้ฉันเมือเด้อ แต่พอให้แจ้ง ให้เลื่อนตัวอีหลีบัด ว่าอีกอย่างหนึ่งก็บ่มีไผฮักฉัน โอ้ สรุปแล้วพ่อใหญ่อะ ลาวอาการสิดีขึ้น แต่โตอ้ายเอง อาการอาจจะแย่ลงพี่น้อง อ้ายปวดหัวเป็นคือไมเกรนนี่คู่มื้อคู่มื้อเลยนะ เจ็บแน่นหน้าเอิก เวลาที่แบบว่าเสียใจแบบมันคือแบบ มันไห้สะอึกข้างในอะพี่น้อง มันไห้สะอึกข้างในอะ สิไห้ออกมาแน่ก็บ่ได้ แบบนี้นะ เว้าเมื่อยก็บ่ได้ เว้าคำหยังก็บ่ได้หมดหั้นนะ ถ้าว่าเว้าเมื่อย ให้อายเมือแบบนี้นะ อายก็เลือกที่สิบ่เว้าอีหยังแบบนี้ นั่นแหละค่ะ อายได้เว้าอายก็ดีใจพี่น้อง เข้าใจอาย บ่เข้าใจก็บ่เป็นหยัง แต่อายก็สิปิดคอมเมนต์ เพราะลาวฮู้อยู่แล้ว อายต้องเว้าเกี่ยวกับลาว แต่ว่าอายสิเอาคลิปไปทะเลอะใส่ข้างหน้าเอา เมื่อยเด้อพี่น้องนะ เมื่อยอีหลี อายยอมใจคนที่ดูแลคนไข้คนป่วยได้ดีเลยนะ อันนี้เฮ็ดได้ดี ได้หมดทุกอย่างนะ แต่ยกเว้นแบบว่าอารมณ์ที่เพิ่นขึ้นแบบนี้ ลาวสั่นจนเป็นตาย้านนะพี่น้อง ลาวฮู้นะว่าลาวสั่น ลาวบอก แต่ลาวบอกว่าลาวบ่สามารถคอนโทรลเจ้าของได้ เฮ็ดจั่งใด แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือลาวบ่รู้ว่าลาวผิดแหมพี่น้อง รอบนี้นะ คำว่าขอโทษนี่บ่ได้ยินจากปากลาวเลย ลาวสิผิดจั่งใด ลาวก็สิมุดดำน้ำไปจนเอาชนะอะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เดี๋ยวจะได้ระบาย อายกะดีใจ เดี๋ยวอายขออนุญาตไปซื้อของก่อนเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ